สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ จากกรณีเหตุการณ์คนร้ายได้สร้างสถานการณ์ด้วยการลอบวางระเบิดแบบแสวงเครื่องและก่อกวน ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมทั้ง4อำเภอของจังหวัดสงขลาพร้อมกันหลายจุด เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ จากการเข้าไปตรวจสอบพื้นที่พบว่าเขาได้มีการใช้ระเบิดแบบแสวงเครื่องวางระเบิดที่บริเวณตู้ ATM ของธนาคารทั้ง4จังหวัดรวมทั้งบริเวณร้านค้าสะดวกซื้อ 7-Eleven นอกจากนี้ครับคนร้ายได้มีการสร้างสถานการณ์ก่อกวนด้วยการโปรยตะปูเรือใบ เผายางรถยนต์และตัด ต้นไม้ขวางเส้นทางรวมทั้งได้เข้าไปปล้น รถยนต์ดับเพลิงของอบต.ในพื้นที่ของอำเภอรือเสาะและอำเภอสายบุรีไปจำนวน2คันซึ่งขณะนี้ทั้ง2คันนะครับทางเจ้าที่สามารถตรวจพบได้เรียบร้อยแล้วแต่สิ่งที่น่าสะเทือนใจมากที่สุดก็คือการที่คนร้ายได้เข้าไปยิงและ วางเพลิง โรงเรียนในพื้นที่ของอำเภอสายบุรีซึ่งเป็นเหตุให้คุณครูเสียชีวิตไปจำนวน1รายจากกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ส่วนหน้าและทุกภาคส่วนขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวและญาติของคุณครูที่เสียชีวิตสำหรับคุณครูก็ถือว่าเป็นแม่พิมพ์ของชาติที่ได้ทุ่มเทเสียสละเพื่อต้องการที่จะให้ความรู้กับบุตรหลานของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางคนร้ายได้ก่อเหตุในครั้งนี้นอกจากการสร้างความเสียหายให้กับ ชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนแล้วถือว่าเป็นการกระทำที่ขัดต่อบทบัญญัติของศาสนาอิสลามอย่างสิ้นเชิงนะครับ ซึ่งขณะนี้ทางท่านแม่ทัพภาค 4ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ได้สั่งการให้ทุกหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่เข้าไปควบคุมสถานการณ์เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานและตรวจสอบภาพจากกล้อง CCTV ซึ่งขณะนี้ผมเรียนว่าเราสามารถควบคุมตัวบุคคลต้องสงสัยได้แล้วจำนวน2รายสำหรับในส่วนที่เหลือนะครับก็จะเร่งรวบรวมหลักฐานเพื่อติดตามบุคคลเหล่านี้มาลงโทษตามกระบวนการกฎหมายให้เร็วที่สุดผมเรียนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นกลุ่มคนร้ายเขาต้องการที่จะสร้างสถานการณ์ก่อกวนเพื่อให้เกิดความวุ่นวายขึ้นมาในพื้นที่และมุ่งเน้นที่จะทำลายระบบเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่สำคัญที่สุดสิ่งที่เขาก่อขึ้นนั้นเป็นการทำลายบรรยากาศของกระบวนการสร้างสันติภาพและทำลายความคาดหวังของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ต่างเบื่อหน่ายการใช้ความรุนแรงและได้มีการแสดงพลังในการปฏิเสธความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง ในช่วงหลังจากนี้ไปครับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะเร่งไปทำการสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการกระทำของกลุ่มผู้ก่อรุนแรงเพื่อที่จะหามาตรการในการให้ความช่วยเหลือเยียวยาอย่างเร่งด่วนต่อไปและสุดท้ายครับผมอยากเรียกร้องให้ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะองค์กรเครือข่ายต่างๆที่พยายามออกมาเรียกร้องหาความเป็นธรรมจากสถานการณ์ต่างๆได้ออกมาร่วมกันประณามการก่อเหตุในครั้งนี้เพราะได้สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนและได้สร้างความเสียหายให้กับพื้นที่และเป็นการทำลายบรรยากาศของการสร้างสันติภาพที่เป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ ตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุครับท่านแม่ทัพได้สั่งการผ่านห้องวอลลุ่มนะให้ทุกหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ได้มีการเฝ้าระวัง แล้วก็ได้มีการแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนในการช่วยกันเฝ้าสังเกตนะครับสำหรับกรณีของการ ปล้นรถยนต์ดับเพลิงของอบต.ไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็นับว่าเป็นความโชคดีนะครับที่ทางเจ้าที่สามารถที่จะตรวจพบได้ก่อนที่เขาจะนำไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์อย่างอื่นที่อาจจะสร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนได้มากขึ้นครับ